เอ็มมี่ สตอรี่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามและแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่นะคะ วันนี้ก็เจอปัญหาเครื่องนี้เลย ไอเปิดอินเทอร์เน็ตแล้ว สี่จี ไม่ขึ้น สามจี ไม่ขึ้น ตัว H ก็ยังไม่ขึ้นเลย อ่ะ อันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าเป็นซิมของ TrueMove นะคะ โอเค TrueMove นะ นี่เลย เปิดแล้วนะสัญญาณ แต่ สี่จี สามจี ไม่มี หาย โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อน จะทำหน้าปกเนาะ โอเค ตัวนี้เปิด เห็นไหมคะ ว่าเปิดอินเทอร์เน็ตแล้ว แต่สัญญาณ สามจี สี่จี ไม่มีเลยเนาะ หาย โอเค แล้วเราก็รู้ด้วยว่าเป็นของ TrueMove โอเค โอ้ แบตก็จะหมด โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกง่ายๆเลย ให้เราเช็คก่อนว่า ซิมตัวเนี้ยมีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า โอเค ตัวนี้นะคะ เช็คอินเทอร์เน็ตของ TrueMove เนาะ กด ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ โอเค เดี๋ยวเขาจะส่งข้อความมาให้เราเนาะ ว่าเน็ตของเราเป็นเน็ตของอะไร เป็นรายวันรายเดือนหรือว่าอะไรนะคะ นี่ข้อความมาแล้วกดเลย โอเค ตอนนี้อินเทอร์เน็ตของเราคือเน็ต สี่ เมกนะคะ โทรฟรีไม่อั้นเนาะ โทรฟรีได้ครั้งละ สิบห้า นาที หมดวันที่ สิบแปด เดือนแปด โอเค เน็ตยังไม่หมด มีอินเทอร์เน็ต แต่เปิดเน็ตแล้ว เน็ตไม่ขึ้นเลย ใช้งานอินเทอร์เน็ตล่ะ เดี๋ยวเข้าดู YouTube นะ อ่ะ เล่น YouTube ไม่ได้ โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราทำตามเลย เอาแบบง่ายสุดเลย หาคำว่าตั้งค่า นี่เลย กดเข้าไป แล้วให้เราหาคำว่าระบบ หรือคำว่าสำรองข้อมูล รีเซ็ตเครื่อง แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะคะ มันจะอยู่ไม่เหมือนกัน แต่ให้เราหาคำว่าระบบก่อน โอเค แล้วเขาจะขึ้นคำว่าตัวเลือกการรีเซ็ต โอเค กดเลย นี่นะคะมันจะมีสามหัวข้อเนาะ หนึ่ง Reset Wi-Fi อินเทอร์เน็ตมือถือบลูทูธ สอง Reset การกำหนด แอป สาม ลบข้อมูล Reset การตั้งค่าเริ่มต้นคือตัวนี้คือตัวที่สามคือตั้งค่าโรงงานนะคะ คือลบข้อมูลทั้งหมดของเราเลยในเครื่อง โอเค เราเลือกตัวแรกเลยเนาะ Reset อินเทอร์เน็ต ตัวนี้แหละ กดเลย อ่ะ กดไป อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน กดถัดไปก่อนนะ ให้ดูตรงอินเทอร์เน็ตเนาะ เราเปิดแล้วเน็ตมันไม่ขึ้นนะ กดเน้น กดเน้นไว้เลย โอเค มาหน้าตาแบบนี้ เราลองเลื่อนดูนะ มันจะมีคำว่า ชื่อจุดเข้าใช้งานกดเลย อันนี้หน้าตาว่างเปล่าเลย ไม่มีอะไรเลย อันที่ติดในมือนี่คือกาวนะคะ เพิ่ง เปลี่ยนจอให้ลูกค้าไป ตัวเนี้ยมันไม่มีเลยเนาะ โอเค งั้นเราเข้ากลับไปเลย เราดูนะ พอเรารีเซ็ตกลับมาแล้ว มันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาไหม อ่ะ แบ็กกลับ หาคำว่าระบบเนาะ อ่ะ นี่เลย การรีเซ็ต กดเข้าไป นี่นะ ตัวแรกนะ กดการรีเซ็ตเครือข่ายมือถือนะ กดเลย แล้วก็กดรีเซ็ตการตั้งค่า กด อ่ะ อันนี้คือเขาบอกว่ารีเซ็ตการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย โอเค นี่เราจะสังเกตเลยว่าอินเทอร์เน็ตของเรามาแล้วนะ สี่จี เนาะ นี่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมื่อกี้ใหม่ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาไหม กดเน้นไว้นะ เลื่อน แล้วหาคำว่า ชื่อจุด นี่มันมีพวกนี้ขึ้นมา ตัวนี้คือ ตัว ทำให้เครื่องเราเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า สี่จี ขึ้นแล้วเล่นเน็ตได้ไหม เข้า YouTube เหมือนเดิม อ่ะ แบบนี้หมายความว่าเล่น YouTube ได้นะคะ โอเค เล่น YouTube ได้ คืออินเทอร์เน็ตมาแล้วเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวจะบอกอีกวิธีหนึ่งคือ ของบางคนนะ ถ้าเรากด ถ้าเราไม่อยากทำแบบนั้น อ่ะ เดี๋ยวจะลบออกก่อน เห็นไหมคะ เราจะสังเกตได้ว่า สี่จี มันหายไปแล้ว ตรงนี้ก็หายไปด้วย ขั้นตอนแรกคือเราเข้าไปหาคำว่าระบบ แล้วก็เข้าไป รีเซ็ต พวก Wi-Fi พวกรหัสมือถือเนาะ อินเทอร์เน็ตมือถือเนาะ ต่อมาถ้าเราไม่อยากเข้าไปรีเซ็ตตรงนั้น หรือว่ารีเซ็ตแล้ว มันยังเล่นไม่ได้ มันยังเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ เรามาตรงนี้เลย ก็กดเน้นไว้ แล้วเราก็มาหาคำว่าชื่อเนาะ กดเข้าไป ตัวเนี้ย เราเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็กดเครื่องหมายบวก โอเค ตรงชื่อนะ เราก็พิมพ์เลย ตรงชื่อนะ เราก็พิมพ์เลย to T R U E แล้วก็ขีดนะ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ให้ด้านข้างเนาะ ว่าพิมพ์ตัวไหนบ้าง H เว้นวรรคนะคะ I N T E R N E T อินเทอร์เน็ต กดนะคะ แล้วก็ตัวที่สอง ตัวนี้เราก็พิมพ์อินเทอร์เน็ตเหมือนเดิม I N T E R N E T ตกลง แล้วก็ตรงนี้ชื่อผู้ใช้งาน ชื่อผู้ใช้งานให้พิมพ์ to เฉยๆนะคะ ตัวเล็กเลยนะ อ่ะ แล้วก็กดตกลง แล้วก็รหัสผ่านก็ to เหมือนเดิมนะคะ T R U E แล้วก็กดตกลง อ่ะ แล้วเรามาตรงจุดสามจุด แล้วก็กดบันทึก นี่ แล้วเราจะสังเกตนะคะว่า สี่จี เราขึ้นมาแล้ว มาดู YouTube กันว่าเล่นได้จริงหรือเปล่า อ่ะ YouTube เราก็สามารถเล่นได้เนาะ โอเค แล้วมีอีกวิธีหนึ่งคือ วิธีสุดท้าย เล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ เดี๋ยวโอเค อันนี้คือเปิดอินเทอร์เน็ตแล้ว สี่จี สามจี ไม่ขึ้น เล่นเน็ตไม่ได้นะ โอเค เป็นของ True Move เนาะ นี่เนาะ ก็เปิดเน็ตแล้ว สี่จี สามจี ไม่ขึ้นเนาะ ก็เราก็ทำการกดเลยนะ ครั้งแรกคือเป็นการปิดก่อน เดี๋ยวจะลงไว้ให้ตรงนี้นะ กดตามเลย ดอกจันเก้าศูนย์สอง ดอกจันศูนย์สอง สี่เหลี่ยมแบบนี้เลย แล้วกดโทรออกนะคะ กดเลย โอเค เดี๋ยวเรารอรับข้อความนะ เราดูข้อความเดี๋ยวเขาจะเด้งขึ้นมา อันนี้รอข้อความสักแป๊บหนึ่งนะ ขึ้นหรือเปล่า ข้อความยังไม่เข้า รอ ถ้าข้อความไม่เข้าแบบนี้ นี่ข้อความมาแล้ว โอเค นี่นะ เขาบอกว่าคุณทำการปิดอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณจะเปิดใช้งานเนาะ ให้กดดอกจันเก้าศูนย์สอง แล้วก็ดอกจันศูนย์หนึ่ง อ่ะ กดเลย ไม่รอช้า ดอกจันเก้าศูนย์สอง ดอกจันศูนย์หนึ่งนะคะ สี่เหลี่ยม โอเค กดโทรออกเลย อ่ะ เดี๋ยวเขาจะส่งข้อความมาให้เราอีกรอบนึง เดี๋ยวเรารอข้อความก่อน น่าจะนานอยู่ก็รอเนาะ เดี๋ยวเขาจะส่งข้อความมาให้เรา อ่ะ นี่ เขาส่งมาแล้ว คุณได้เปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้วเนาะ เขาบอกว่าให้เราทำการปิดเปิดเครื่องใหม่ โอเค กด รีเซ็ตเลย เดี๋ยวเครื่องจะเปิดขึ้นมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเล่นอินเทอร์เน็ตได้ไหม สามจี สี่จี จะขึ้นไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ก็เป็นวิธีที่สามแล้วนะ วิธีแรกก็คือเข้าไปหาคำว่า รีเซ็ตระบบ แล้วเราก็กด รีเซ็ต ตรงพวกอินเทอร์เน็ต ตัวที่สองก็คือเราก็เข้าไปพิมพ์เลย เนาะ เพราะ ขั้นตอนที่สามก็คือเราก็กดรหัสตามนี้ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนที่สี่อีก มันมีวิธีทำหลายวิธี คลิปนี้คือบอกทุกวิธีเลย เผื่อ บางเครื่องทำได้วิธีที่หนึ่ง บางเครื่องวิธีที่หนึ่งทำไม่ได้ ทำวิธีที่สามได้เนาะ โอเค นี่เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะ เราดูสัญญาณตรงนี้ ว่าเขาจะขึ้นมาให้เราหรือเปล่า ขึ้นไหมเนาะ วิธีนี้จะได้ไหม อ่ะ วิธีนี้คือไม่ได้นะ เครื่องนี้สำหรับเครื่องนี้คือวิธีนี้ใช้ไม่ได้ นะ เห็นไหม วิธีที่หนึ่งที่สองทำได้หมด วิธีที่สามเครื่องนี้ทำไม่ได้ โอเค งั้นเรามาเลื่อน เรากดเน้นไว้ ไปเลย เลื่อนนะคะ หาคำว่าชื่อจุดเนาะ กดเลย อันนี้มันไม่มา นี่ เรามาตรงนี้ เมื่อกี้เรากดบวกแล้วเราพิมพ์ใช่ไหม ทีนี้เราไม่พิมพ์ เรากดตรงนี้เลย แล้วกดรีเซ็ตค่า แล้วกดตกลง เราดูนะ นี่ ขึ้นมาเลย อันนี้จะใช้ได้สำหรับมือถือเครื่องใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆนะคะ เขาจะรีเซ็ตได้ แต่ถ้าเป็นเครื่องเก่าเราต้องมาพิมพ์ โอเคนะ อันนี้ขึ้นแล้ว สี่จี เดี๋ยวมาเล่นกัน อ่ะ นี่ เล่นได้ชัวร์แบบนี้ วิธีที่สี่คือต้องเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆนะคะ บางรุ่นจะทำได้ ถ้าบางรุ่นถ้าทำไม่ได้เราก็กดเครื่องหมายบวกแล้วก็พิมพ์ เนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ บอกทุกวิธีเลย ใครทำไม่ได้ก็ดูคลิปนี้ ถ้ายังไม่ได้อีกคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาตอบให้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ